โลกภายนอกเป็นอย่างไรไม่สำคัญ สำคัญที่เราเข้าไปรับรู้มันอย่างไร มันจะวุ่นวายอย่างนี้ในตลอดไปคือโลก แต่เราผู้ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายกับโลกต่างหาก นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นนี่ก็ เมื่อเราไม่ประมาทแล้วนี่เราก็มาร่วมกัน อย่างน้อยๆการให้ทาน การให้ทานเป็นเบื้องต้นก็จริงแต่ว่าเมื่อ บุคคลผู้ ไม่น้อมใจไปในการให้ทาน มันก็ให้ยาก แม้จะตักบาตรนี่ก็ยาก บางคนบอกว่าจะไปยากอะไร เรื่องของการตักบาตร แต่ที่จริงแล้วคนตระหนี่ถี่เหนียวนี่ยากที่จะให้อะไรใครง่ายๆ แม้แต่สมัยก่อนนี่การที่จะให้ข้าวปลายเกวียน ข้าวทัพพีหนึ่งก็ยังให้ไม่ได้นะแม้หยดแห่งน้ำมันนี่ขนาดเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยโกฏ ก็ยังให้ไม่ได้แม้พระพุทธเจ้าเองนี่ เสด็จอุบัติขึ้นมาเดินบิณฑบาตทุกวันก็ให้ไม่ได้ นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฉะนั้นคนบอกว่าให้ทานนี่เป็นเรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เพราะความตระหนี่ของเขาเหล่านั้นนี่นะเป็น บุคคลที่เมื่อไม่เคยให้ทานเนี่ยก็จะทุกข์ยากนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใด ที่ไม่เคยให้ข้าวน้ำอาหารขาทนียะโภชนียะแก่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล บุคคลนั้นเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วเขาก็ไปเกิดในทุกขติวินิบาตนรก เมื่อหมดกรรมจากนรกนั้นเนี่ยก็จะมาเป็นบุคคลที่ขา ทตินะทุกละขาทตินะ บุคคลที่วิคาสาโทนะเคี้ยวกินของเดนนะหมายความว่าจะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ นะเราไม่ประสบความสำเร็จไม่มีเหตุปัจจัยที่จะมีเงินกับเขา เพราะว่าทานคือการให้แต่ก่อนเราไม่ได้สั่งสม นะตอนนี้ก็ พระคุณเจ้าได้พร้อมเพรียงกันแล้ว เราก็จะ สวดถวายพรพระแล้วก็จะได้นิมนต์ นั่นท่านพระอาจารย์ องค์แสดงธรรมได้ขึ้นธรรมาสน์นะต่อไปเราก็ร่วมกันสวดถวายพรพระพร้อมกัน <coughs> ขออนุญาตเป็นต้นเสียง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมม สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสันติภาหุงสหัสสมปินิมิตสาวุทันตวิเวกลังอุติตโครัสเสนมารังทานาทิตา ตินาจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกัมมปิโยจิตสาปราติง รังปนานวกมากรรมทานตยา ติสุทันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภวตุเตชยมังคลานินารากิเรงกัจวรังอธิมาตโบตังกาวากิตากรรมสนิวสุตา ตังเมตัมปุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจัสสะภวตุเตชยมังคลานิอุเกตกากรรมติหาตสุทานุนันตังกาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติ สังคตมโนจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโตตัน เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ จังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังหติอัตถภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธคังวิปุตตังมหิติงโปเตระเตระพุทธเคนตมะปยันโตอิโตปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโตกาหติภิพุทธเคนสุตันตหัตตังกัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาติทานังญาณากเตนวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลหาตกาตายโยวาจโนตินติ สรเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติกัมมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางบุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักยานะนันติวันตโนเอวังกวังวิจโยโหหิจยาสุจยมะคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเต ปะทักขิเณ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต